พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิงเอาควายเด้อพี่น้องเด้อนะครับควายใหญ่ควายงามหูงามตาควาย หูควายเชื่องนะครับ เป็นพ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝอคุ้มฝูงได้พี่น้องเฮาหรือว่า เสียไปเป็นพ่อรับจ้างนะครับหาเงินได้นะครับทับตัวละ1,500 2,000ก็ว่าไปความใหญ่ความยาวให้พี่น้องเบิ่งเอาซะก่อนนะครับ เอามาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังได้พ่อ
อีพ่อภาพบ้านวังทอง
ครับ
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
093
093
419
419
3068
3068โอ้ มีตัวเดียวเลยดิพ่อมื้อนี้
แม่นมีตัวเดียวมันมีคู่หนึ่งละแต่ว่าโตนั่นมันก็เลี้ยงใช้กัน โตนั่นก็บ่เปิดดอกแต่ว่า พี่น้องเพิ่นอยากได้ ตัวคู่กันนั่น
โอ้
ก็เลยเพิ่นก็เลย จองให้ว่าเพิ่นจองแล้วตัวนั้น
อ๋อครับครับตัวสูงสูงอะเนาะ
โตสูงๆนั่น
ตัวสูงสูงนะครับตัวลูกตัวมีเลือดผ้าผสมเนาะ
แมน
นะครับตัวที่ผมทายไปรอบก่อนพี่น้องเฮาตัวนั้นคือพี่น้องเพิ่น สนจิตสนใจเพิ่นขอแบ่งไปคุ้มฝูงแล้ว แม่นบ่ครับตัวนั้น
แมนแต่เพิ่นขอแบ่งไปคุ้มฝูงแล้ว
คือสองตัวนี้เขาเลี้ยงใส่กันบ่ครับนี่
เลี้ยงใช้กันเลี้ยงใช้กัน
เป็นควาย <laughs> เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งควายผูนะครับควายผูเพิ่นอยู่นำกันได้พี่น้องเฮา
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวให้ว่าเป็นพี่ก็ว่าได้ไปเขามันคนเฮาก็ได้เป็นอ้ายเป็นน้อง
ตัว อ๋อตัวนี้เป็นพี
ตัวนี้เป็นพี่
อ๋อตัว
ในอายุว่าง่ายซะ
อ๋อ
พี่ในอายุ
บ่ได้เกี่ยวกับแม่กับพ่อกับหยัง
บ่ได้เกี่ยวกับแม่กับพ่อยังคือเกี่ยวกับอายุมันซื้อ
อ๋อพี่น้องเฮาบ่ได้เป็นพี่น้องกันพี่น้องครับ
ตัวนั้นมัน
บ่ได้เป็นอันนี้
ตัวนั้นมันเขียวคู่เดียวตัวนี้มันเขียวสองคู่แล้วของสินะ
อ๋อตัวนี้เป็นเจ้าสองคู่แล้ว
แม่นมันเลยถือว่าเอิ้นพี่กับน้องสินะ
ครับโอ้พี่น้องเฮาใหญ่นะครับหูคักบ่พอนี่
ผู้เชี่ยงย่างคักเลยเพิ่นนี่
ปาด
ผู้ยาผู้ยิ่งผู้แม่บ้านยังจับได้หมด เพิ่นนี่
นี่เตียนหลานน้อยจูงกินหญ้าอยู่เมื่อเช้านี่
แม่นนี่แหละ จำว่าได้ห้องใส่มันก็ว่ามันหมาเนาะบอกว่าถือดิสัตว์เนาะ
พี่น้องเฮา หลานน้อยแล้วจูงกินหญ้าเด้อพี่น้องเฮานี่ครับมื้อเช้านี่ครับ
สัตว์ สัตว์จะไปเสียข้างในปะนั่นหรอก
ป้าตัวพอจูงยางไปเลยพอจูงยางไปเบิ่งกันน่ะ
มาลูกมายังมา
ให้พี่น้องเบิ่งสรีระเพิ่นคักๆกันน่ะ
ลูกมา
ป้า พี่น้องเฮาเป็นควายตัวที่เต็มตาเนาะพอเนาะ
นี่ละแมน
ตัวเต็มตาตัวใหญ่นะครับ โอ้ มันเป็นลูกเต้าเล่าไผพอเนี่ย
เอาลูกเบิ้มนี่เพิ่นนี่ลูกเบิ้มพันล้าน
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
แมนลูกเบิ้มพันล้านให้กันละ
ตัว แม่เพิ่นใหญ่ปานใดเนาะครับเนี่ย
แม่เพิ่นสูง145
แม่145เนาะครับ
แม่มัน
อันแม่เพิ่นเป็นสายใดก็ครับเนี่ย
สายแม่เพิ่นสายพญาหงส์เจ้าของเพิ่นว่าได้นี่
แม่เพิ่นเป็นสายพญาหงส์
แม่นเจ้าของอันพ่อพันธุ์นี่เจ้าของบักเถิกไงน่ะ
อ๋อคืออันเจ้าของเพิ่นเว้าให้เฮาฟังแบบนี้
แม่นเพิ่นบอกเฮาฟังเฮาก็ไปตามความเว้าเพิ่น
โอ้แต่ว่าสุด
ก็บ่เห็นจักเทื่อดอกพญาหงส์พญาหงส์นั่น <laughs>
<laughs> เห็นแต่ขุดแล้วเนาะ
เห็นแต่คุดนั่นละเห็นแต่
เห็นแต่รูปพญาครุฑแล้วเนาะอยู่ในเหรียญแล้วเนาะ
เห็นแต่พญาครุฑอยู่เพิ่นอันปั้นรูปไว้ละพญาครุฑก็ได้
แต่พญาหงส์ที่พอว่าเคยเห็นเหรียญบ่
บ่มันเคยเห็น เห็นแต่เพิ่นว่า สายพญาหงส์สายพญาหงส์ เพิ่นเว้า
อันนี้คือเจ้าของเก่าเพิ่นบอกให้ฟัง
เจ้าของเก่าเพิ่นเว้าให้ฟัง
ว่าแม่ตัวนี้นี่เป็นสายของพญาหงส์
แม่ บักเถิกเนี่ย
แล้วบัดนี้พอเพิ่นคือเบิ่มพันล้าน
แม่นพอเพิ่นเบิ่มพันล้านพอบักเถิกนี่เฮาจับอยู่เฮาบายอยู่เนี่ย
โอ้ แต่ว่าเว้าเลี้ยงหูเลี้ยงเชื่องนี่
เชียงย่างคักเลยเพิ่นนี่เชียงไปหมด
สุดศาสตร์เนาะครับเนาะ อ๋อพี่น้องเฮาเบิ่งหัวโหนกกระบาลใหญ่นะครับโคนเขาใหญ่พี่น้องเฮา
เบิ่งเอาว่าน่ะ
เบิ่งต้นโตลำชิงนะครับ เอิกนี่ห่วย <laughs> ตัวนี้พี่น้องเฮาเป็นควายผู้ที่เชื่องที่สุดเท่าที่เห็นมานะครับเพราะว่าเท่าให้หลานหน่อยจูงกินหญ้าเลยนะครับนี่เบิ่งเอา
บอกมาซาหยังคุ้ยหน่อยคุ้ยเนี่ยมากินบ่มีโอกาสกินหญ้านำเขาเลย
คันควายน้อยคันเฮาตัดให้หญ้าให้นี่ควายน้อยมาหยาดนี่มันย่างหนีเลยบ่นี่
ตัดหญ้าให้ ย่างหนีเลยบ่มาซาคุ้ยหน่อยเลยให้ปล่อยให้เขากินเลยเจ้าของเสียสละคันมันคนเฮาเสียสละว่าจะหน่อยได้กิน ลื่นคุ้ยหน่อยหักย่างหักเลยบ่ฝืดบ่หัน
พุ่นนะครับ
บ่ฝืดบ่ฝัดใจคุ้ยหน่อยหยังจักแนวเลยเพิ่นนี่
เบิ่งหางเพิ่นนะครับแปะก้อยพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยครับ
เชี ยงหักอีหลี
หางนี่แปะก้อยเลยนะครับเบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะ โอ้ จูงไปอีกพอจูงไปอีกจูง
มาลูกมา
พี่จูงพี่จูงวนมาทางพี่
พี่ลูกมา
มันสิเป็นเงาทางนั้น
มาลูกมา
ยืนมานี่ยืนสิเบิ่งไข่บ่นี่
เอาลูกเอาเบิ้ง นั่นละ
เอาถอยถกขามา
น้อยลูกถอยจังน้อยลูกถอยจังน้อยสักก้าว
ให้พี่น้องได้เบิ่งไข่มันโอ้ยพี่น้องเห็นบ่เนาะครับบัดนี้เนาะมันคือ
ถอยจังน้อยลูก
เป็นจากมืดๆเนาะ ผมไปไกลได้บ่เนาะได้เนาะ
ได้
เบิ่งบักหลาเบิ่งให้พอเบิ่งโอ้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับไข่ใหญ่นะครับไข่เทียงไข่เพียงดีพร้อมพี่น้องเฮา หางนี่แปะก้อยนะครับ เบิ่งเลยนะครับเด้อเบิ่งไข่เบิ่งต้นโตเบิ่งลำคิงนะครับเบิ่งท้ายเบิ่งกระดูกแข้งขา เบิ่งคอ ปาดตัวพี่น้องเฮา ควายใหญ่จังซี่มันระดับหมูยางสนามที่พอเนาะที่สิยืนแบบนี้เนาะ
พูดแล้วเนาะ มันเป็นกล้วยเบิ่งง่ายเป็นกล้วยเชียงกล้วยจับง่ายไปง่าย
เอาพออันย่ำเอาเข่าคุ้ยแม่นี่ ปล่อยเข้าเลยเลยวะ ที่เพิ่นมาขอทับน้ำมัน
ขอทับน้ำ ปล่อยได้ ปล่อยได้เขาก็ว่าเสียเขาปานไหนดอก เป็นยังว่าบ่เสียจีเนี่ยว่าสัตว์เนาะ
ธรรมดาธรรมดาครับแต่ว่าเสียกคืออีพอนี่
สัตว์ เสียกนี่ละแกเอาก้อนทำนี่ละ นี่ละซ้ำนี่ละพ่อได้จับนี่
ปาดหูเขาที่พอเนาะ
อันนี้ก็ พาดอยู่บ้านไรนี่ละ อันที่พาดไว้หลังก็ยังมันเสียวตก
<laughs>
<laughs> แม่
เอาพาดไปเบิ่งหน่อยพอมันอยู่วะ
อยู่มันก็สำบายเป็นหยังแล้วเนาะพาดไว้ใส่มันก็อยู่ละ
มันมาหลายตัวพี่น้องเฮาเบิ่งจังซี่ล่ะครับเบิ่ง
เนี่ยจังซี่แล้ว
ดูพี่น้องเฮาเบิ่งดู เบิ่งนะครับบัดนี้ นี่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งดู
มัน
นี่คือเวลาเพิ่นเอาควายตัวผู้ใส่ตัวเมียนี่เพิ่นเสียวเสียกส่วนที่เพิ่นจับอยู่นี่บ่พอ
แม่นี่ส่วนนี้แหละเนี่ย
เสียกส่วนนี้นะครับเพิ่นสิพาดไว้หลังเลย
พาดขึ้นหลังเลยบ่ให้มันเหยียบ
บ่ให้มันเหยียบ
แม่น
เวลามันขึ้นตัวแม่เวลามัน
เวลามันขึ้นตัวแม่ตัวยังนี่แหละเดี๋ยวลูก
เบิ่งพี่น้องเฮา ปา
เชียงย่างคักเลยล่ะกล้วยเพิ่นนี่
ด โอ้ผมทายไปทางใดมันคือมืดจังซี่วะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังความเพื่อนพี่ว่ามึงหากันนะครับหาทางก่อนเพราะว่ามันครึ้มนะครับพี่น้องเฮาแดดบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ
มันฮ้อน มันฮ้อนแล้วมันฮ้อนแล้ว
แดดบ่ออกนะครับผมหาทางก่อนแต่ว่า
ฟ้าส พ่อฟ้าสลัวละ
โอ้ลมได้ยินบ่เนาะพี่น้องครับขอโทษขออภัยก่อนเด้อ
มันลม
เอายางไปทางใดก็สิพ่อมันเก่าแล้วพี่น้องเฮาเพราะว่าแสงแดดบ่มาบ่มีนะครับ เบิ่งความใหญ่เพิ่นปาดพี่น้องเฮา เว้าหลายยายห่างเว้าไปไกลเราราคามาบาดนี้
ราคาเนี่ย ราคาเปิดนี่เปิดไว้150,000 กับ 5,000
150,000 กับ 5,000
แมน
ความสูงเพิ่นได้พอ
ความสูงมัน149บวกลบ
สูงปานใด 149บวกลบนะครับเนาะเป็นควายแขว2คู่
แมน ทั่วเขียวสองคู
ทวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับบัดนี้สิทวนให้พี่ให้น้องได้ฟังนำบัดนี้ครับเอาแบบเนื้อๆบัดนี้พี่น้องเฮา ควายนี่เป็นควายแขว2คู่นะครับยืนขาหลังอีกพอถอย
ถอยจังน้อยๆลูกเอาถอยจังน้อยลูก ถอยจังน้อย
ควายนี่เป็นควายแขว2คู่นะพอเนาะ
แมนถอยจังน้อยลูกถอยน้อย
นะครับพอเพิ่นนี่เป็นเบิ่มพันล้าน
แมน
แล้วก็ตัวแม่เพิ่นนี่เพิ่นว่า เป็นสายพญาหงส์พี่น้องเฮา นี่นะครับความสูงเพิ่น149บวกลบนะครับ ต้นตัวลำชิงให้พี่น้องเบิ่งเอาจักสิว่าจังไดนะครับเว้าไปหลายก็คือโสขี้เขียวพี่น้องเฮาให้เบิ่งเอาเลยนะครับต้นโตลำชิงกระดูกแข้งขากระดูกกระเดี่ยวความลึกความหนาลำโตสี่เหลี่ยมผืนผ้าหางไข่ คือตัวผู้เน้นคือความเชื่องนะครับ นี่ เป็นไดหน้าตาเพิ่นเป็นได อัตลักษณ์เพิ่นเบิ่งเลยครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอาเลยเนาะ
แมน
ราคาเท่าไหร่ก็พอ
150,000 กับ 5,000
150,000 กับ 5,000เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ้า ก็บ่แม่นว่าไปเห็นหน่อยๆโตเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับมันหลายอยู่ดอกมันหลายอยู่มันหลายหมองเลือกหมองอันนี้อยู่แต่ว่า
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอาเลยนะครับความหูความเชื่องแล้วก็ต้นตัวลำชิงกับระคงราคาเพิ่นว่าจังไดก็ให้พี่น้องเบิ่งเอา นะครับสำหรับผู้ที่สิเอาไปคุ้มฝอคุ้มฝูงหรือว่าไปเป็นพ่อทัพรับจ้างนะครับ ก็บ่แม่นควายสูง บ่แม่นควายสูงเนาะพ่อเนาะ
บ่
แต่ว่าหั้นเป็นควายเกิง
บ่แม่นควายสูงถือว่าเกิงเพิ่นนี่เกิง
เป็นควายงามในตา เบิ่งข้อเพิ่นนะครับ โอ้ข้อไหมเบิ่งพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลย ให้เบิ่งเอานะครับให้ภาพบรรยายเอาพี่น้องเฮาเบิ่ง ให้วิดีโอบรรยายเอาเลยนะครับ ต้นตัวลำชิงเว้าเลี้ยงหูนี่ ที่พอว่าพอดึกเสียกถิ่มไปใส่ก็ได้ <laughs> มันอยู่เบิดว่าซั่นว่าดึกเหมือนกันนะพอดึกเสียกกันอยู่มือไปก็นะ
เออเชียงดีย่างคักเลย
นั่นแม่ ปล่อยมันไปเลยปล่อย มันไปบ่
เนี่ยมันเป็นจังซี่แล้วเสียกระตกลงกับบ่ซ่าหยังเพิ่นนี่ เนี่ยอยู่จังซี่ล่ะ
เบิ่งนะครับเบิ่งความเชื่องปล่อยมาเลยบัดพอปล่อยมาเลยบัดนี้
พวกน่ะมันก็อยู่จังซี่แหล้ว
สมมันโคสมเป็นโฆษณาแล้วมันแม่นอีหลีติว่ามันเชื่องนี่
อยู่ไป ซี่ล่ะ แม่นเบิ่งเอาหยัง
พี่น้องเฮาเบิ่งบัดนี้เอาสรีระแบบนี้เลยบัดนี้บ่ต้องจับบัดนี้บ่ต้องจับมันบัดนี้
มันกินหญ้าเสยแล้วเนาะ เบิ่งเอา
เอาสรีระให้พี่น้องเบิ่งกันแบบนี้เลยนะครับเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
จะว่าว่าซั่น
พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่นะครับเบิ่งความใหญ่นะครับเบิ่งคอ เบิ่งคอเบิ่งคอพี่น้องเบิ่งคอ แล้วก็เบิ่งความเชื่องนะครับบ่มีฟึดบ่มีฟัดบ่มีหยัง
บ่
ไปแบบเต่าเนาะพ่อเนาะ
ไป พวกน่ะมันสิกินหญ้าเสยแล้ว
พี่น้องครับมันเลี้ยงเต่าจะไปไก่ปากมันเด้อมันกัดมือเด้ <laughs> แต่ตัวนี้มันบ่กัดดิ <laughs> แม่พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่ครับนี่ เบิ่งเลยเบิ่งเลย เบิ่งเอาเลยนะครับบัดนี้เอามีแสงออกมาแน่แล้วบัดนี้พี่น้องเฮา มีแสงออกมาแน่แล้ว เลี้ยมหญ้ากินธรรมชาติกินหัวอาหารเป็นบ่พอ
เป็นอยู่หัวอาหารเป็น
เป็นอยู่เนาะครับเนาะ
เป็น
นี่นะครับมาเทียผู้เพิ่นเอาไปมาเทียผู้เพิ่นเอาไปคุ้มฝอคุ้มฝูงก็จะได้รู้แนวทางนะครับเพิ่นเลี้ยงได้เลี้ยงหัวอาหารบ่ได้อิหยังบ่ได้ให้กินยามใดนะครับคือควายถ้ามันอยู่ตัวแล้วมันบ่ได้กินหลายพี่น้องเฮาผมบอกเลยจูงขึ้นพอบัดนี้มันสิเป็นเงา
ถือว่าใส่ได้แล้วกินหัวอาหาร มีน้ำดอกก็มีน้ำ บวก
<laughs> มันอยากนอนตมดิ
บวกมันแรงมันแห้งบ้านเฮามันแรงมันแห้งปีนี้
แห้งแล้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่นี่แห้งแล้งนะครับ
แม่น บ่มีน้ำมีแต่บวกเก่า
เขาก็คือเขาเดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าสิมันถอกคือบ่ถอกบ่เนาะ
บ่มีน้ำมาใส่เสียเนาะ
ฝนบ่ตกเดียวพี่น้องเฮาเบิ่งโลดนะครับบวกคงบวกกล้วยมื้อนี้มันก็อันนี้หมดแล้วพี่น้องเฮาเบิ่ง แต่พอว่าถ้าเอาไว้โดนนะครับก็ยามมันจอยบ่มีหยังดอกหญ้าบ่มีคือเพิ่นเนาะ นี่นะครับพอมันหลายตัว
แม่น
ก็แบ่งเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไปนำจังซี่ล่ะพี่น้องเฮาเบิ่งก่อน ความรอความใหญ่นะครับ ให้เบิ่งเอาเลย
หยังมาลูก
ต่อได้ว่าพอ 150,000 กับ 5,000 เนี่ย
เอาต่อได้อยู่ ต่อได้
ปะโธไก่ส่งได้บ่
ไก่ก็ส่งได้
เน้นคือให้มาเบิ่งตัวเนาะพอเนาะ
ส่งได้ แม่น
ควายพ่อพันธุ์นะพี่น้องเฮาเน้นให้มาเบิ่งตัวนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณอยู่ดอกพี่น้องครับผู้ที่ ไว้เนื้อเชื่อใจตัวผมเองนะครับว่าไปท้ายมองหันมองนี่เป็นไดตามที่ผู้ไปเห็น ผมเป็นสื่อเด้อพี่น้องเด้อผมบ่ซี้นำนะครับผมบ่ซี้นำผมแนะนำได้ว่า ตัวควายเป็นสันซี่ถ้ามีพี่มีน้องถ้ามีญาติสนิทมิตรสหาย อยู่ใกล้ๆนะครับให้มาเบิ่งให้กันนะครับให้มาเบิ่งให้มาจับเบิ่งมันเป็นจังไดมันเป็นตาหูมันเป็นตาเลี้ยงมันเป็นตานั่นตานี่บ่นะครับ คือที่ถามผมก็บอกว่า มันก็ดีนะครับเอาตรงๆแล้วมันก็ดีละ <laughs> ตัวใดก็ได้นะครับผมไปท้ายของใดผมก็ว่ามันดีละนะครับดีเพิ่นดีเฮาดีเพิ่นดีโตมันดีคนละแนวพี่น้องครับ แต่ว่าดีของผมน่ะมาขมๆ <laughs> มันบ่หลายตัวพี่น้องเฮาเว้าเล่นเว้าหัวได้อยู่นะครับเบิ่งเอา พุ่นเป็นไดพี่น้องครับ นะครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆให้มาเบิ่งต้นโตลำชิง แต่เก่าอีพอรับผสมอยู่เท่าไหร่พอตัวนี้
รับผสม1,500
ตัวนี้เนาะ
แม่น
ตัวนี้เรารับผสมอยู่1,500เด้อแต่เก่าเนาะพอเนาะ
แม่นแต่เก่าอัน
นี่นะครับแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องไปกันคือ อันนี้ก็คือสิว่างได้เหรอฮะ แต่มันหูแล้วพอเนาะ
มันหูเสียงดี
ผู้ใดหาจังซี่นะครับ แต่ถือตาไผตามันมักไผมักมันผู้ใดหาจังซี่ก็เบิ่งเอาจังพูดคุยต่อรองกับเจ้าของเพิ่นนะครับ ราคารายละเอียดก็ผมก็จะเว้าไปเมื่อแล้วล่ะนะครับเรียบบ่ครบบ่ขี้เนาะพอเนาะ
บ่เรียบบ่ครบบ่ขี้
เรียบบ่ครบบ่ขี้
เรียบบ่ครบบ่
ก้อยให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยพี่น้องครับแข้งขาเรียบเรียบ เบิ่งเอาพี่น้องเฮา
เรียบบ่มีครบ
นั่น
เบิ่งเอา
เบิ่งเลยนะครับ เล็บบ่ครบบ่ขี้เล็บน้อยก็กอดดีนะครับเล็บหลังพี่น้องก็เบิ่งเอานะครับบ่มีขบบ่มีขี้ นี่พี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลย
หางนี่ห้อมสิลากดินแล้วหาง
คักปะยังหางนี่แปะก้อย
แม่น
ไข่นี่เทียงเพียงดีใหญ่พร้อมต้นพร้อมควายส่งลูกพี่น้องเฮา นั่น เบิ่งเลยนะครับ ปั๊บรายละเอียดผมก็ว่า เอาเป็นว่า 80% ที่ผมให้รายละเอียดไปนะครับพี่น้อง ในส่วนสายตาพี่น้องก็เน้นมาชมตัวจริงเนาะพอเนาะ
แม่น
เอาพอจูงไปเขาห่มมานี่เฮา
มาลูกมาหันมา
ตำนี้บ่มีรับประกันให้
บ่รับประกันตำนี้บ่มี
เขียวสองคู่พี่น้องเฮาความใหญ่เบิ่งเอาความเชื่องนี่รับประกันให้พร้อม
แม่นรับประกันให้พร้อมความเสี่ยงมาลูก
<laughs> โยนเสียกข้วยแม่เอาเพิ่นเอาข้วยแม่มาเสี่ยงเสื่องกันเถาโยนเสียกทิ่มใส่หลังแล้วย่างนี้เลยพี่น้องเฮาเบิ่งเอา
มาลูกมา
พูดอ่ะ นี่แหละครับนี่เบิ่งผมมาถ่าท้ายคลิปมัน ร้านหน่อยแล้วจูงยางสิล่ะพี่น้องเฮา งุบงุบไปจังซี่ล่ะ เอาเป็นว่าควายผู้สองตัวอยู่นำกันได้นี่ถือว่า ฮู้ได้คักได้พอเนาะ
แม่นยุ่มกันได้ละ
พูดพี่น้องเฮา
มาลูกมา
เอาพี่น้องครับมักจังใดยังโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาครับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ